คันได้กินกะปิแล้วอย่าลืมคุณบั้งปลาแดก บัดหาเฮาแตกบ้านยังสิได้ใส่แกง คันได้เป็นใหญ่แล้วอย่าลืมคุณพวกไผ คันหากไผบ่พร้อมแปลงบ้านก็บ่เฮือง สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับพบพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้
สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่3นะครับ3กันยายน2566นะครับ เมืองควายงามครับควายงามพี่น้อง ประเดิมนะครับประเดิมตัวแรกนะครับวันนี้ ตลาดวารินชำราบนะครับวันอาทิตย์ที่3กันยายน2566นะครับประเดิมตัวแรกนะครับแหกหมันควายงามพ่อพันธุ์ก็ได้ควายเนื้อก็ได้เนาะ
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
150ครับ
150นะครับสูงประมาณ150เบิ่งนะครับกล้วยงาม ท้ายนะครับ ดากนะครับเนาะดากเต็มเนื้อมังเต็มนะครับ เขาเรียกว่าดาก ท้ายบักนาวตัดนะครับ ข้อตันนะครับข้อปลาเข็งเนาะ ข้อปลาเข็งมีขวัญนะครับ ค่อนข้างจะเตือนเยอะเนาะ มาบ่อยปะ
ใช่ครับ
เพิ่นมาสนามบ่อยปะ
บ่ครับ
บ่ค่อยได้มาเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่ค่อยได้มานะครับเพิ่นก็จะเตือนๆเดียว มีผลงานแล้ววะมีลูกแล้วบ่
มีอยู่ครับ
เคยมีลูกอยู่เนาะ
ประมาณ20ตัวเนี่ยครับกับเจ้าของเก่าเพิ่นครับ
ประมาณเศร้า จักตัวก็
ประมาณ20ตัวกับเจ้าของเก่าเพิ่นครับ
ลูกมันน่ะนะ <laughs> สุดยอดครับ มันเคยมีลูกมาแล้วนะครับประมาณผลงาน20ตัวว่าซั่น เขาแบบใดใส่หลอดบ่ผสมตัว
ผสมโตครับ
ผสมตัว
ครับ
อ๋อกล้วยจะปีเลยเนี่ย
ประมาณ4 ปีกว่านี่ครับ
ประมาณ4 ปีเนาะ
ครับ
พี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาฝากเบอร์โทรนะ
0823203824ครับ
บ้านไหนครับเนี่ย
เออ มันพ่อมูลครับ
ครับผม พี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาเพิ่นเด้อตามเบอร์โทรนะครับกล้วยงามเนาะ พ่อพันธุ์ เดี๋ยวเด้อ ราคาอยากได้หลายปานใดครับ
เปิด95ครับ
95
ครับ ต่อได้
เพิ่นอยากได้95 95,000เนาะ
แม่นครับผม
95,000นะครับต่อได้สูงประมาณ 150บวกนะครับ
50ครับ
ข้อปลาเข็งนะครับตันคูรูเนื้อหนังหนังหนานะครับหนังหนา มีขวัญหาบเงินหาบทองพร้อมนะครับ เนาะ เบิ่งท้ายนะครับท้ายเต็มนะครับ ท้ายบักนาวตัดกันมา แนมหลังสอดหนานะครับ แนมหลังสอดหนาเลย พี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาเลยตามเบอร์ที่เปิ้นให้ไว้นะครับ งามแห้งนะครับกล้วยตัวนี้ งามงามครับ มีรถรับส่งอยู่เนาะ
นี่ครับ
ส่งฟรีจักกิโล
100 โลครับ
ส่งฟรี100 กิโลพิกัดอยู่ไสเอานี่
เออ อำเภอวารินบ้านโพมูลครับ
บ้านโพมูล
ครับ
โพมูลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเฮานะครับพี่น้องสนใจโทรมาหาเลยนะครับตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้นะครับ ขอบคุณครับมันหมานนะครับเด้อ
ครับผม
ย้ำเบอร์โทรอีกนะ
0823203824 ครับ
ตามเบอร์โทรนะครับโทรมาหาเลยนะครับกล้วยงามแห้งตัวนี้ ต่อรองได้นะครับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยเนาะ
ครับผม
ครับผม <laughs> เตือนว่าเตือนคนเตือนงัว
โอ้ครับ นั่นอ้ายน้องเพิ่น
แม่ลูกน้อยเนาะ
ครับ
ลูกสองตัวแสดงว่าหัวปีท้ายปีเลย
ครับ
<laughs> หัวปีท้ายปีเลยนะครับ ไอ้น้องมัน ตัวเถิกทั้งสองเนาะ
ครับ
ลูกตัวผู้ทั้งสองนะครับ สูงประมาณ130บวกนะครับสูงประมาณ130บวก นะครับพี่น้อง
พี่ไม่ขายให้นี่ขายแห้งได้ยัง
ครับผม ราคาจะได้หลายมันได้นี่ครับนี่
เปิดไว้40,000ครับ
ประมาณ40,000เนาะ
ห้อง40,000ต่อรองได้
40,000 สามตัว
ครับ
สามตัว40,000นะพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ ได้แบบนี้บ่มีหมันครับเนาะ รับประกันหมันเลย <laughs> ลูกสอนนะครับ หัวปีท้ายปีต่างหากนะครับ
อยู่ในท้องก็มีอีก
อยู่ในท้องก็มี เสื้อ3ได้4เด้อนะ
ชี้แล้ว
อยู่ในท้องหลายมันได้จักเดือน
จังว่าเอ้ครับจักสมมันสมบ่จัก
ว่า <laughs> ราคาเป็นอย่างไรนะครับ40,000
ห้องต่อรองได้
ราคาห้องไว้40,000นะครับ แม่มันสูงประมาณ130บวกนะครับลูกตัวอ้ายมันนี่จักปีนี่จักเดือน
ประมาณสิส้นปีนี่แหละครับ
ส้นขวบแล้วนะครับตัวอ้ายมันครับอ้ายสูงประมาณ120น้องสูง110น้องชายเพิ่น ตัวนี้ได้จักเดือนอ่ะน้องชายมันนี่
ประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละครับ
ประมาณ 4-5 เดือนเนาะ พิกัดอยู่ไสครับนี่
อยู่อำเภอสิรินธรครับ
สิรินธร
ครับ
พี่น้องสนใจโทรมาหาเลยนะครับเอาฝากเบอร์โทรนะ
080
080
297
257บ่
297
297
9152ครับ
9152นะครับเด้อพี่น้องสนใจโทรมาหาเลยนะครับ ซื้อ2อาจจะได้3พุ่นนะครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ อันนี้ห้อยรูปล้อเขานี่
ครับผม
เด้อ
ครับครับครับ เอาเนี่ยนะบ่
อันนี้ละ หันหน้ามา กล้วยแม่หรือกล้วยผูนี่ครับ ตัวผูนะครับ ผู้บ่าวหน่อยเนาะ
ตาดีรูปหล่อ
หน้าตาดีรูปหล่อนะครับผู้ใดอยากได้กล้วย พ่อพันธุ์อนาคตเนาะ
อนาคตครับ
อนาคตพ่อพันธุ์
22,000ครับราคาห้องครับ
ราคาเท่าไหร่ก่อน
22,000ครับ
22,000เบอร์โทรนะ
084
084
832
832
6500
6500นะครับงามอยู่ได้กล้วยเพิ่นสูงประมาณ130ได้เนาะ สูงประมาณ130บวกได้นะครับ พิกัดที่ไสพิบูลมังสาหารนะครับเด้อพิกัดเพิ่นควายงาม สูงนะครับสูงหลบรอ สูงจนเทินเลย ตาดีนะครับแข้งขา ท้ายตัดนะครับ หนังหนาเนาะ หนังหนานะครับมีขวัญหาบเงินหาบทองพร้อมนะครับเนาะ
ผลงามครับ
ขวัญงาม ขวัญงามนะครับ
หน้าตาขน
ใส่ถุงเท้าพร้อม ถุงเท้าขาว เนาะ
หน้าตางามครับ
หน้าตาก็งามเนาะพิกัดอยู่พิบูลมังสาหารเนาะบ้านหยังครับ
บ้านหินลาดเส้นตัวครับ
หินลาดซ้อนต่อ งามงามครับ
เดี๋ยวพ่อก็จะขายนะคุณมาให้ผมมาเตะ วัดเจนครับ
บ่
บักงามเตะ
โอ้
ผมหาปัญหาครับ
เขาโทรมาแต่วันกันแต่
ครับ สารคามครับ
ไปส่งเขาอยู่บ่ล่ะ
ผมเอาเองเขาครับผมก็บอกเลยว่า
ให้เขามาเอาเองเขาเอารถมาเลย
เขาเบิ่งนี่นะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเขาโทรมาหาตามเบอร์ที่มันให้ไว้นะครับ มีรถรับส่งหรือว่าจะมาเอาเองก็ได้เนาะ
เอาเองครับ ผมไม่รถครับ
ถ้าไกลๆมาเอาเองนะครับควายงามบ่ได้คัดแต่ควายงามมาให้เนาะ
ครับผมมา อะไรขายน้ำพี่น้องอยู่ครับ
ครับผม
ดีใจน้ำ
ดีใจนำดีใจนำมื้อนี้ได้เวียดนามเขาบ่มื้อนี้ บ่ทันเห็นเนาะ
บ่มีครับบ่มี
บ่มี โอเคขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อ
ครับมันอาจารย์
มันโทษเด้อ กำลังต่อรองกันนะครับ ควายงามเพิ่น ได้แล้วบ่
บ่เพิ่นให้รอดสองอยู่เด้นี่บ่
ว่า <laughs> เอาเพิ่นเว้าเสี่ยวเสือล้อเพิ่นกำลังล่องใจพ่อค้านะ
บ่ว่ากันได้ขอบคุณหลายๆ
กำลังอยู่ในช่วงวัดใจมานี่ออกมาเบิ่งควายงามอีกตัวนึงนะครับควายแม่เนาะ
ครับกล้วยแม่
ควายแม่สาวเอามาจากตัวบ่นี่
แม่ลูกครับนั่นลูกมันพกไป
โอ้ลูกมันน่ะบ่
แม่นครับ
โอ้ลูกมันครับท้องหนูตอนท้องย่อนเด้เนาะ
ครับครับ
มันบ่ได้เป็นขี้โพตัวเนาะ
บ่
มันเป็นท้องย่อนซื่อๆเนาะ
แม่นครับ
เขาเรียกว่าท้องหนูนะครับ
กล้วยอ่างกล้วย
ควายท้องอ่างท้องหนูราคาหลายปานใดลูกมันน่ะ
ลูกมันพกไปน่ะ
ขายเท่าใด ขาย 15,000เด้อครับเด้อเพิ่นขายไปแล้วนี่ตัวนี้ 15,000
ขายให้เรา
15,000ท้องย่อนเลยเปิดมาท้องหนูนะครับท้องหนู เนาะ <coughs> เหมือนกับกล้วยลงพุ่งแต่บ่แม่น ตัวนี้แม่ยังได้ขายเนาะ
ยังครับ
แม่มันอยากได้เท่าไหร่
ว่า 24,500
แม่มันนี่เพิ่นอยากได้ 24,500เด้อพี่น้องเด้อ 24,500เนาะ สูงประมาณ130บวกนะครับ มันได้ลูกจักตัวล่ะ ลูกแรกนี่เนาะ แม่ท้องว่างหรือสมไว้ล่ะ ท้องว่างนะครับท้องว่างตอนนี้ เป็นห้องไว้ 24,500นะครับ พี่น้องสนใจต่อรองได้ตัวเนาะ ต่อรองได้ ต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรนะ
095
095
934 1754
พิกัดอยู่ตะการนี่เก่า
ครับตะการ
ตะการก็เก่านะครับเนาะทีมงานตะการพืชผลเฮา เป็นเอากล้วยมาขายหลายนะครับ หมุนเวียนมาเลยเนาะ
แม่น
กล้วยเฮาหลาย อ้าวมันหมานเด้อพี่น้องสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับตามเบอร์โทรที่มันให้ไว้นะครับ ขายลูกไปแล้วเนาะ
แม่นครับขายลูกไปแล้ว
โอเคส่งฟรีจักกิโล
ส่งฟรี
พิกัด ส่งฟรีจักกิโล
100 โลไป
100 โลไปเลยเนาะ ราคาถูกใจนะครับส่งฟรี100 โลเลย โอเคขอบคุณครับ
ครับ
จะติดตามมายัง
เขาเจ้าเพจยัง
โชคไพศาล
โชคไพศาล
อ่ะไปไหม เดี๋ยว ฝากติดตามไหมนะเพื่อลืม ราคาหลายไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวมันไม่ได้ยิน เอาใหม่เนี่ยจักหน่อยหนึ่ง เปิดได้ ชึบ สำหรับพี่น้องนะครับที่มักแบบ กล้วยหน่อยนะครับ
ครับ
เนาะราคาบ่แพงเนาะต้องรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้จักเดือนครับเนี่ย
ตัวนี้สิบัง5 เดือนนี่นะครับ
ต้นนี้5 เดือนเนาะต้นนั้นเนี่ย
10 เดือนครับ
5 เดือน10 เดือน
ครับ
อ่ะมันก็สูงซ้ำกันบางทีพันใหญ่เดียวนะ
ตัวนี้เป็นตัวเถอะครับมันตัวนั้นตัว
อ๋อตอนนี้ตัวผู้นะครับ
แม่น
ตัวผู้จะใหญ่เร็ว เดือนตัวผู้นี่5 เดือน ตัวแม่นี่10 เดือน
10 11 เดือนนี่ครับ
11 เดือนแต่ว่าตัวสูงซ้ำกันนะเนาะ
ครับ
ตัวผู้จะสูงใหญ่เร็วนะครับ เนาะ ราคาเพิ่นอยากได้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวผู้นี่14,200ครับ
ตัวผู้14,200นะพี่น้องเด้อ สูงประมาณ120นะครับ14,200เนาะ งามอยู่เด้อ งามอยู่ครับ ตัวแม่ได้หลายมันได้ตัวแม่
23,500ครับ
13,500
23,500
23,500
ครับ
ตัวแม่มันไปขยายพันธุ์ได้นะครับเพิ่นก็จะขายแพงกว่าจักหน่อยหนึงนะครับเนาะ ดากเต็มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ดากเต็มดากเต็มเนาะ งาม12นะครับพี่น้องสนใจฝากเบอร์โทรนะ
064 948 1580ครับ
064 อ้าวเว้าซ่า
064 948 1580ครับ
ๆนะครับ งามอยู่เด้อ โอเคนะครับพี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาเพิ่นได้ ตามเบอร์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับเนาะ
ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 กิโลพิกัดอยู่ไส
ครับ ตะการครับ
ตาการพืชผลคือเก่านะครับเนาะทีมงานตาการเฮาเพิ่นมาหลายมื้อนี้ พี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับเนาะ
ครับ
มักแบบราคามินิ10,000 กว่าบาท หรือว่า20,000 กว่ามีเบิดนะครับเนาะ
มีเบิดครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับผม
15,000นะครับเด้อ ควายตัวนี้นะครับควายบักคูน้อยเนาะ
ผู้น้อยผู้น้อย
คูน้อยนะครับ 15,000จักเดือนอะไรเนี่ย
ว่าถึง6-7 เดือนนี่ละ
6-7 เดือนเนาะ ควาย 6-7 เดือนนะครับ 15,000สูงประมาณ120บวกนะครับ
จะได้หรอกสั่ง
สูงประมาณ120บวก หากตันนะครับเอาไปขุนอีกจังหน่อยนึงเนาะมันก็จะอ้วนขึ้นนะครับ งามเยอะครับควายตัวนี้ 15,000ต่อรองหน่อยตัว
ได้อยู่
งามงามงาม สี ขนยังมาท่านลนนะครับ
นี่นั่นบ่
ขนยังเป็นสีทองอยู่ 15,000 บาท
8ก็เจ้า75ก่อนหายแล้วหาย
อ่ะพี่ฝากเบอร์โทรนะ
เท่าไหร่เนาะมันใช่บอกคนไทย
เท่าไหร่ 064 046 3161พี่กัดจะใส่ครับนี่
สิ่งไว้
สีเมืองใหม่นะครับสีเมืองใหม่เด้อพี่น้องอยู่ใกล้ทางโซนนั้นนะครับก็โทรมาหา มีรถรับส่งนะพี่เนาะ
เอ้า จะมาส่ง
<laughs> รถนี่บ่ยากหรอกแม่นว่าแต่อยากได้
บ่ยากหรอกแต่ราคา
เยอะแยะนะครับมันมีเครือข่ายอยู่
มีอยู่ ผมบ่มีรถแล้ว
15,000นะครับพี่น้องนี่
จะย่าง
ใจโทรมาหาเลย มันมานะพี่เด้อ ขอบคุณครับ พี่น้องผู้ใดนะครับมักสไตล์กล้วยน้อยๆนะครับเนาะกล้วยน้อยเอาไปขุนเอานะครับไปเลี้ยงเอาราคาน่าจะบ่แพงปานใด เอามาจากตัวพอ
สี่โตครับ
แม่นเบิดบ่เนี่ย
ครับครับครับ
ตัวนี้แม่นเบิดนะครับเด้อเอาอะไรตัวแรกเลย
ตัวนี้500 10,500
10,500นะครับ
หม้อนี่ตัวละพัน
11,000
ครับสามตัวดิ
11,000 11,000นะครับพี่น้อง
ครับครับ
11,000นะครับ ตัวนี้ 11,000 11,000 11,000 10,500
ร้อย
ตัวนี้ถือขโม
ครับ
กล้วยแม่เบิดเนาะ
ครับกล้วยแม่เบิด
กล้วยแม่เบิดนะครับ กล้วยแม่เบิดเลย ตัวนี้เขาคือเป็นแนวนี่
กล้วยตู้
ตู้ที่
กล้วยตู้
เขา
เขาอ่อน
เขาติง
กล้วยเขามันจะล้นเลยอัน
ครับเขาติงอยู่
เขาจะล้นแล้วนะครับเขาติงยนๆเนาะ
ครับ เขาค้อนอยู่
เป็นไก่ไข่กล้วยปลาไว้เนาะ
กล้วยบ้านอยู่
กล้วยบ้านแม่นบ่ ผู้ใดมักแบบราคามินินะครับราคาถูกๆนะครับโทรมาหาเลยเอาฝากเบอร์โทรนะว่า
095
095
080
080
3122
3122พิกัดอยู่ไสครับ
พิกัดอยู่โน่นเกษมตำบลทลาดครับ
ท่าราชโนนเกษมอำเภอ
วารินครับ
วารินชำราบนะครับพี่น้อง เนาะโทรมาหาเลยผู้ใดอยากได้ราคาอยู่หมื่นต้นๆเนาะต่อรองได้อีกต่างหาก
ครับครับ
มีรถรับส่งอยู่บ่นี่
นี่อยู่ขันบ่ไกล
อันบ่ไกลวันไหน
ครับ
โอเคมันหมานครับขอบคุณครับ
ครับผม
พี่น้องผู้ใดสนใจเนาะ แบบราคาบ่แพงมินิมินิเนาะ
ครับ
พี่น้องผู้ใดมักควายเผือกนะครับควายเผือกพญาควายเนาะควายรอนนะครับเนาะ สะดุดตานะครับโซนนี้รู้สึกว่าจะเห็นตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนะครับ
เป็นควายผู้หรือควายแม่ครับ
ควายผู้ครับ
ควายผู้เนาะควายเผือกนะครับเป็นแต่งมาอย่างงาม เนาะ ราคาอย่างไรหลายมันไหนครับเนี่ยตัวนี้
32,000ครับ
32,000
ครับผม
ควายแม่หรือผู้ครับเนี่ย
ผู้ครับ
ควายเผือกนะครับ ควายผู้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมพายางอ้อมเบิ้งนะครับ เบิ้งหน้าเพิ่น อ๋อขวัญงามนะครับขวัญสองนางเฮีขวัญตัวนี้นะครับเนาะ ขวัญแห่งความสำเร็จเขาว่างามนะครับ สูงประมาณ130เดี๋ยววะ เนาะได้ปะประมาณ130เนาะ
ครับผม
สูงประมาณ130นะครับ เพิ่นเคยมีลูกไหมยังเนี่ย
ได้
บักเถิกเนาะ
ครับผม
มันเป็นสมได้แล้วบ่
บ่ได้ครับ
สมได้เนาะ สมได้แล้วนะครับ ไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับ ใครอยากได้พ่อพันธุ์กล้วยเผือกนะครับ ราคาอยากได้ 32,000ต่อรองได้นะครับพิกัดอยู่ไสครับเนี่ย
2,000ครับ ตะการครับ
ตาการพืชผลเอามาจากตัวครับมื้อนี้
เอามา4โตครับ
สี่ตัวตัวไหนเนี่ยแม่นี่บ่
ครับผม
เดี๋ยวอะไรตัวนี้นํตัวนี้กล้วยเผือกนะครับ ตัวนี้แม่ลูกปะเนี่ย
ครับแม่ลูก
แม่ลูก ผู้นั้นเบานะไม่ได้ผู้นั้นไม่อยู่พุ่น มานํกันอยู่บ่
มา
มานํกันเอา อ้าวเว้าซอยกัน แม่ลูกจะได้หลายปานใด
แม่ลูกเปิดไว้75,000ครับ
75,000
ครับผม
ดูนะครับ งามงาม แม่ลูกเพิ่นอยากได้อยู่75,000ได้อพี่น้องได้อตัวนี้
แม่กระทอง
แม่ทองต่างหาก
ครับ
สูงนะครับ
สูงหน่อยประมาณ130นี่ครับ
ขออนุญาตนะ
ครับผม
ไม่เพิ่นไว้
พี่น้องนั่งข้างคนเป่า
จะบ่ได้ยิน
มันพูด
พี่น้องเบิ่งเด้อ
โยมผู้ดังอาหารนะครับ
กล้วยเพิ่นนะครับกล้วยแม่ลูกนี่งามอยู่เด้ สูงนะครับเนาะ
ไปทางคนเป่า
สูงประมาณ130ใช่ก็
130นี่นะครับประมาณ
130บวกนะครับ ลูกเพิ่นลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ลูกผู้ครับ
ลูกผู้นะครับเนาะแม่คืออ้วนจำหม่ำมันท้องหรือเปล่า
ท้องครับแม่ท้องท้องเลยประมาณ4 เดือน3-4 เดือนครับ
แม่มันก็ท้อง3-4 เดือนนะครับ ตันคูรูเลย ลูกที่อะไรอยู่ในท้องกัน
ลูกสามครับ
ลูกสามเนาะ
ครับ
ลูกที่สามนะครับ อยู่ในท้องตัวใหญ่เลยเนาะ
เอาเก็บที่ในกล่อง
สูงจนเทินนะครับ ราคาอะไรปานใดเลย
75,000ครับ
75,000
ครับผมเปิดไว้
เปิดไว้75,000เด้อ
ในตลาดไว้ก็เนี่ย
ลูกไส้เนาะ
ครับผม
ลูกไส้นะครับ ลูกไส้
เจหนิง
อยู่ในท้องจักเดือนก่อน
สี่ครับ
4 เดือนแล้วนะครับเนาะ งามคือกันนะครับคู่นี้ ฝากเบอร์โทรนะ
062
062
485
485
4970
4970เนาะ
หอยแฮกตะการครับ
ตาการเปิดผลเนาะ
ส่งฟรีพร้อมครับ
ส่งฟรีนะครับส่งฟรี ส่งฟรีจะกิโล
100 กิโลเลยครับ
100 กิโลนะครับพี่น้องสนใจโทรมาหานะครับเนาะทีมงานเพิ่น นี่ก็ทีมเดียวกันเนาะ
นั่นครับแม่หนึ่งนะ
ตอนนั้นก็แม่นบ่
ครับ
หลายปานใดแม่น
แม่นั่นเปิดไป55,000ครับ
55,000
ครับ
บ่มีโดดเนาะเนาะบ่มีโดดติดเนาะ
บอครับ
แม่ ท้องบ้านหรือท้อง
เป็นแม่เปียวครับแม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกไปแล้วนะครับ
ลูกตัวแม่
ไปยางไปเบิ่ง แม่แยกลูกนี้เนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
สูงประมาณ130บวกนะครับตันกูรูเลย ตันคูรูนะครับ ค่อนข้างจะอ้วน <laughs> ค่อนข้างจะอ้วนนี่นะครับตอนนี้ สูงประมาณ130บวก ราคาได้เท่าไหร่ก็
เปิดไป55,000ครับ
55,000
ครับผม
งามอยู่งามอยู่
สายอ่างครับสายอ่าง
ห้องอ่างเนาะ
หนาผม
ค่ะหนังหนานะครับ ใช่ บักนาวตัดนะครับเท้าบักนาวตัด หลังแงนเนาะ
บ่แอนครับ
หลังแงนนี่ คนขี่วะนี่
ซ้ำนี่บ่ถือว่าแอนครับเพราะว่าทองมันลงเด้
ขี่ได้นี่ ว่า ท้องมันลงอ่างเนาะ
แล้วก็นิสสันนวาร่านะครับทะเบียน5323
อ่ะ ฝากเบอร์โทรฝากกันเนาะ
ฝากแล้วครับ
ตามเบอร์โทรที่แจ้งมานะครับ
กรุงเทพมหานคร
ของจะฝากเบอร์โทรยัง
น้ำกันแล้วครับ
ถอยรถออก
น้ำกันเนาะโอเคนะครับพี่น้องสนใจโทรมานะครับ
ข้างในออกก็ได้
เบอร์น้ำกันเลย
323
มันมานะครับเด้อขอบคุณครับ
มหานครครับ
กำลังต่อรองกันนะครับ ปล่อยเป็นตะเบิงนะครับ30,000กว่า ราคาบ่แพง ราคาบ่แพง เนาะ กำลังต่อรองกัน งามงาม อ่ะ เบอร์นะครับจอมือนี้ก็จะหลายแน่นะครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงนะครับประมาณ8 โมงเช้านะครับวันอาทิตย์ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่3 กันยายน 2566นะครับ พี่น้องก็ยังหลายอยู่นะครับในโซนฝั่งตลาดควายเนาะ ราคาก็ยังพอฟังอยู่นะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับก็ ขอบคุณหลายๆนะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ไปค้าไปขายก็ขอให้ร่ำขายรวยนะครับผู้เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับค้าขาย ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวจักหน่อยจะพาไปเบิ่งตลาดงัวนะครับเติงแต่ส่วนฝั่งงัวเนาะ ถ้าผู้ใดที่สนใจเรื่องงัวนะครับเนาะเดี๋ยวไปตามคลิปต่อไปนะครับมีคลิปต่อไปเนาะถ้าผู้ใดอยาก สนับสนุนช่องนะครับ ช่องนี้เขาก็มีปุ่มนะครับมีปุ่มขอบคุณแตงนะครับ เนาะพี่น้องก็สามารถสนับสนุนช่องได้นะครับโดยการกดปุ่มแตงนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดที่มีงบประมาณนะครับก็สนับสนุนได้นะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณหลายๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ